สดใส ทุ่งหญ้าเขียวขจีชุ่มฉ่ำด้วยน้ำค้างในตอนเช้า ขณะที่นกยูงกำลังเดินหาอาหารอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น มันก็ได้พบกับชาวนาคนหนึ่งเดินผ่านมา และชาวนาผู้นี้ได้แวะคุยกับนกยูงว่า ท่านนกยูง เหตุใดท่านถึงมาเดินหาอาหารเพียงผู้เดียวเช่นนี้ล่ะ ชาวนาถามด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร ข้าก็คือความจริงสินะ
มิจฉาชีพ
นกยูงตอบชายชาวนาด้วยความอยากเป็นมิตรกับชายชาวนาเหมือนกัน
ไปไป
ความจริงอะไรหรือท่านนกยูง ชายชาวนาถามด้วยความสงสัย ก็ความจริงที่ว่ากาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะสิ นกยูงตอบ ในสมัยก่อนมีคนน้อยคนนักที่พูดโกหก แต่เดี๋ยวนี้สิ เมื่อใดที่ท่านสนทนากับผู้คน ท่านก็จะพบว่าทุกคนโกหกเหมือนกันหมด เมื่อเป็นอย่างที่ท่านนกยูงพูด เหตุใดผู้คนถึงได้อาศัยอยู่ด้วยกันมากมายนักล่ะ ชายชาวนาถามอีกด้วยความสงสัยกว่าเดิม ก็เพราะว่าผู้คนพวกนั้นมักจะหลอกลวงซึ่งกันและกันน่ะสิ พูดจบนกยูงก็เดินจากชายชาวนาไป นิทานเรื่องนี้สอนว่า คนที่ชอบโกหก มักจะหนีคนโกหกไม่พ้น